วันนี้ครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะไปหาไอ้หลังกันนะครับผมไม่ได้เจอมันประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้สี่ห้าเดือน
สี่ห้าเดือนนะครับผมวันนี้จะไปหามันวันนี้มากับไอ้เจมส์สองคนนะครับผมคือที่ผมมาหามันเพราะว่าอยู่ๆจากที่ไปหามันวันนั้นเนี่ยแล้วมันก็หายไปเลยเพราะว่าปกติแล้วมันจะส่งนู่นส่งนี่มาให้ดูทุกคนพอ get ไหมส่งมาในแชทในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมันหายไปเลยเว้ยผมก็เลยเฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะก็เลยทักไปหาแม่หลังแม่หลังก็ไม่ได้ตอบนะเพราะว่าแม่หลังไม่ได้เล่นเฟซเดิมแล้วเลย add เฟซใหม่แม่หลังไปก็เลยคุยกันว่าอ๋อไอ้หลังมันก็อยู่บ้านนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ได้ทักผมมาอะไรเงี้ยก็เลยจะไปหาไอ้หลังนะครับเหลืออีกประมาณสักสามสิบนาทีนะครับผมสามสิบนาทีถึงบ้านหลังแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะแบบสูงแล้วมั้งสูงจัดแล้วอะเพราะว่าไปรอบนั้นแม่งก็สูงจัดแล้วนะตอนนี้มันอายุประมาณเท่าไหร่วะ
เอ้ยขึ้นมาหนึ่งโย
สิบสามอะ
เออบ้านสิบสามไง
ประมาณสิบสามตอนนี้หลังประมาณสิบสามแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่เราถึงตรงนี้ละนี่เห็นไหมเนี่ย
เทิร์นยูเทิร์นใหญ่
เนี่ยเนี่ยมันเป็น
เขาเรียกอะไรวงเวียน
วงเวียนเนี่ยวงเวียนที่เป็นรูปรูปอะไรเนี่ย
ลูกไก่
รูปไก่เนี่ยตรงนี้ทุกคน นี่นะครับผมก็ในแมปก็ประมาณสักสามสิบนาทีนะครับสามสิบโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปเยี่ยมมัน go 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 มีอะไรบ่อยหลังไหม
คิดถึงคิดถึง
ตอนแหล ไอตีไม่ได้มานะทุกคนไอตีทำรถอยู่นะครับผมก็มากันแค่สองคนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงตรงไหนแล้ววะเรา
เนี่ยโรงเรียน
เราใกล้ถึงแล้วนี่เราอยู่โรงเรียนเนี่ย
โรงเรียน
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนายาวก็จากตรงนี้นะครับผมไปบ้านในหลังก็ประมาณอีกสักสิบนาทีนะครับผมแต่ว่าผมจะแวะซื้อขนมซื้ออะไรให้มันก่อนนะครับแล้วก็เราจะลุยกันต่อใช่ไหมครับคุณเจมส์ เดี๋ยวซื้อขนมไปฝากไอ้หลังแล้วก็น้องไอ้หลังด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมไปซื้อของแป๊บนึง อืม ยกหน้าที่นี้ให้มึงก่อน
ครับปาล์มไปซื้อ ของแล้วมึง ครับปาล์มจะไปซื้อของที่นี่บิ๊กซีเล็กนะครับผม
บิ๊กซีมินิบัส
บิ๊กซีมินิบัสนะครับให้ปาล์มลงไปซื้อของให้ครับผมเดี๋ยวเราไปเจอไอ้หลังกันนะครับ เพราะว่าเราคิดถึงมันนะครับผม ไป อันนี้ครับคุณปาล์มมานะครับโอ้นู่นเปิดหลังอยู่เปิดข้างหลังเห็นไหมคุณปาล์มไม่รู้ว่าได้อะไรมากินนะครับ ได้ของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเหรอครับ
เพียบเลยครับผมเยอะแยะมากมายไม่นานๆที
โอ้โหแบบ เออ
นานๆทีแบบอาหารมันไงก็มันไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรขนาดนั้น
เออ ก็ซื้อให้มันกินนั่นแหละ
ใช่
อืม
แล้วกูก็โด่งมันมาอีกสองอัน
อะไร เอาน้ำ
ส่วนต่าง
ส้มตำ
อันนี้คือส่วนต่างไปทุกคนลุยครับ
ไป
เดี๋ยวมันจะมืดค่ำตอนนี้น่าจะ
ใกล้แล้ว
ห้าโมงใกล้ห้าโมงแล้วโอเคทุกคนลุย
แป๊บหนึ่ง
โอเคครับทุกคนใกล้ถึงแล้วครับนี่ครับชื่อหมู่บ้านว่าอะไร บ้านทุ่งทุ่งสอเหรอ
มา
บ้านทุ่งสอหรือทุ่งสอเนี่ยทุกคนบ้านทุ่งสอหงสานะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับใครอยู่แถวนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่า ทางก็ค่อนข้างไกลอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ไกลหรอกนะถ้ามาแบบจนชินอะ
อ๋อ
แต่หมายถึงว่าเออนานๆทีมาผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ไกลอยู่นะ
ชั่วโมงกว่า
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเออชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงยี่สิบมั้งประมาณนั้นตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ เป็นเวลาสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วนะครับผม นี่เฮ้ยนี่ไงแยกวัดใจ ต้องเข้าซอยนี้ นี่นะครับ
วัดโนนสะอาด
วัดโนนสะอาดนะครับวัดนี้อุ้ย
โอ้ สะอาดจริงเขากวาดกันใหญ่เลย
ไม่ใช่ เอ้ยมีงานอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ งานบวชเหรอ
เราต้องตรงใช่ไหม
ใช่เราต้องตรงไป
หูไปได้ไปไม่ได้ อาจจะต้องนี่นี่นี่เข้าซอยเนี้ย ได้ไหม
เออเดี๋ยวเราไปข้างหลัง
โหอันอันนี้คือรุ่น
รุ่นเดอะ
น่าจะงานบวชนะครับรุ่นรุ่นเดอะรุ่นเดอะเขาเขาจัดงานบวชกันเห็นไหมทุกคน
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยขี้นกไอ้สัตว์ รุ่นเดอะรุ่นเดอะเราไปไม่ได้ทางนี้ก็ เราไม่ใช่เจ้าถิ่นนี่เรา เช็คอินไม่ได้อันนั้นอันนั้นรุ่นเดอะอะดิเราไม่สามารถทำอะไรนอกเหนือจากนั้นได้ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเรา
หัวดำหัวแก่เต็มไปหมด
เออ เดี๋ยวเราถอยแล้วเราไปเข้าทางนู้นครับ เย้ถึงบ้านหลังแล้วนะครับทุกคน
เดินมาต้อนรับเดินมาต้อนรับ
เฮ้ยมันไต่มันหล่อว่ะ
เออหล่อเนี่ย
ครับพี่
สวัสดีครับโอ้ยหล่อว่ะเอ้ยหลังแต่ผมตรงนี้หล่อ
สวัสดีครับ
อยู่กับใครอ่ะ
มาสองคนเหรอ
มากันสองคน
อยู่คนเดียวกับน้อง
เอาแม่อ่ะ
แม่ไปทอดกฐินงาน
อ๋อนี่แล้วก็
งงเมื่อกี้เหรอ
เออ
โอเคโอเคโอเคไปไปไปนี่เจอน้องแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างไปดีนะ
ไปดี
ไปไปไปเดี๋ยวเราไป
แล้วใส่เสื้ออะไรเนี่ยปารีสเซนต์แชร์แมง
นั่งคุยกันเดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
เออหล่อเว้ยตรงนี้หล่อจัดเลย
เออไอ้หลังแต่ตรงนี้หล่อจริง
เออ
เพิ่งตัดวันนี้เนี่ย
เออหล่อหล่อตรงนี้เปิดเรียนมาไหน
เปิดเรียน
วันจันทร์เหรอ
เปิดแล้ว
เอาเปิดแล้วเหรอเอาวันนี้มันหยุดเนาะ
เปิดแล้ว ใช่
หลังเอ้ย อยู่ห้องไหน
ห้องนี้
ไหน
ไม่ได้ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บ
อยู่กับใครอ่ะ ไหนขอดูหน่อย
ห้องยังไม่ได้เก็บ
ไปดูไปดูเฉยไปดูเฉย
ห้องยังไม่ได้เก็บ
ไหนเออมันก็ดี สะอาดนอนนี่เหรอ
ใช่
เอาไม่ใช่นอนห้องนั้นแล้ว
ไม่ได้นอนแล้วห้องนั้นไม่มีไง
อ๋อโอเคโอเค ชิวๆกันไป แล้วเนี่ยที่นอนใครอ่ะ
ไม่มี ไปเถอะไป
เออรั่วว่ะ อืมอืม อืม ไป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  จอยจอยเป็นไงมั่งสบายดี
สบายดี
สบายดีนะ
ฟังกับกูสักหน่อยมั้ย
มึงรั่วปะเนี่ย
เอาอะไรป๊อกเด้งหรืออะไร
ไม่เอาครับก็ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะครับผมแต่ว่าแม่หลังไม่อยู่แม่หลังไปม่วนกับวงเมื่อกี้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวแม่หลังน่าจะกลับมานะ
ไปม่วนแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่สองคนเลยนะ
ใช่
บายดีนะ
ไปดีอยู่สามคนพี่ชายอยู่ในห้องหนึ่ง
เปิดเปิด อ๋อเปิดเปิดเปิดเทอมได้กี่วันแล้ว
เปิดเทอมได้วันเดียว
เปิดเทอมวันเดียวอ๋อเพิ่งเปิด
สุกไง
เปิดวันศุกร์แล้วก็ปิดเลย
เออ
เอาเหรอ
ทำไมไม่รู้
อยู่สองวันเลย
อ๋อ นี่ครับผมแต่ว่าก็ชิวๆดีไม่ได้มาหานานตรงนี้คืออะไรอ่ะอ๋อแม่แม่ปลูกอะไรไว้ใช่ไหม
แล้วบอกอะไรเยอะแยะ
นี่ครับ ดูดิดูพูดเขา ไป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 เอาขนมก่อนซื้อขนมมาฝากเดี๋ยวพาหลังไปเอาขนมก่อนนะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง นอกจากเรียน Free Fire เล่นอยู่ไหม
นั่ง เล่นอยู่ก็ TikTok โดนแฮกอะไรแล้วก็ไม่มีอะไรทำเลย
อ๋อแต่แต่ Free Fire เล่นอยู่
อยู่เฉยเลย เล่นอยู่
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
แล้วไปนั่งอะไรร้อยยี่ห้าใคร
ฮะ
ไปตอนร้อย
นานแล้ว
<laughs> ทำไม
โคตรนานอ่ะ
อะไรมาเหรอ
เออไปนั่งหมอบร้อยยี่ห้า
เออ เฮ้ยไอ้หลังมันสูงขึ้นนะเนี่ยหลังเนี่ยลองดูดิ
เพี่ยนะ
สูงสูง
สูงเท่ากูไหม
เกือบเท่า
จะร้อยเจ็ดสิบแล้ว
เออ
เหรอ
ใช่
ไอ้โคตรสูงอ่ะ
สูงกว่ากูอีกสูงกว่ากูอีก
เออหลังมันสูงอย่างอย่างว่ามันโตแล้วอ่ะมันก็อย่างนี้แหละ
เป็นฝรั่งเนาะ
เออ ไปไปไป go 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 ไอ้หลังน้องพูดไม่หยุดเลยว่า
เออเย็บไปไปเราไปที่อื่นกัน
เออ โอ้ม่วนดิเว้ยวงนั้นเว้ย
ไปไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาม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 า
นั่งไปเต้น
เออ
โอ้ยอยู่เฉยๆอย่างนั้นอ่ะ
นี่ครับ เฮ้ยบรรยากาศดีนะเนี่ยแล้วทำไมปิดปิดเทอมกี่วัน
ปิดเทอมประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
แล้วทำไมไม่เห็นทักมา
เกือบเกือบ ทักไปยังไงอ่ะ
หรือหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
นี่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 
มึงขี้เกียจมานี่แหละ
นี่ครับอันนี้ซื้อมาให้น้องมันไม่ได้เจอนานเอาไป
โอ้ยหนมเต็มหนมเต็ม
ครับเอาไปเอาไปแบ่งน้องด้วยเอาไปให้แม่ด้วยนี่เอา นี่นี่เดี๋ยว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  ขอเทิร์นอันนี้อันหนึ่งแล้วกัน
เชิญกันเลย
นี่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  นี่ให้หลังมัน โอเค ก็ประมาณนี้เอ้ยเอานี้มาให้ด้วยนี่นี่นี่ไอ้หลังยังไม่มีคอนี้ อันนี้คือ เสื้อนะครับผมเป็นเสื้อฮูดนี่โกลลันนิ่ง
พูดแพ้แล้ว
นี่นะครับผมเฮ้ยหลังไม่ทันนะไม่ไม่ทันตอนเออนี่อันนี้เอามาให้ ไซส์ L น่าจะใส่ได้อยู่ นี่
ไว้ใส่หน้าหนาว
นี่เออนี่ นี่เอามาให้ หลังเอ้ยใส่ก่อนดีกว่าใส่ก่อนเอาของวางก่อนของวางก่อนเนี่ยวางก่อนเลยนี่
ลองกันเลย
แล้ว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 สร้าง
ใส่ได้
TikTok ใหม่แล้วเต้นให้ดูด้วยนะ
ได้ได้
สร้าง TikTok ยัง
สร้างแล้ว
ชื่อว่า
ชื่อว่าหลัง N T
โอเคเดี๋ยวขึ้นให้นะไปติดตามด้วยเพราะว่ามันโดนเดี๋ยวโดนแฮ็กอีกไหมเนี่ย
ไม่โดน
ไม่โดนแล้วนะ
ตอนนี้เชื่อม TikTok แล้ว
มึงทำยังไงให้มัน
สวัสดีครับ
ให้มันแฮ็กได้วะ
อันนี้เชื่อมไปกับ TikTok แล้วยังไม่โดนเลยแหละ
โอเค จัดไป กูมี back แล้วกูมี back แล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> รุ่นโตรุ่นโต นี่โอเค เฟี้ยวๆใส่ได้นะ
จะได้
ใส่ L โอเคนี่
ได้ได้
รถเฟี้ยวกับฝั่งซักนะใช่ซักนี่นะครับใครสนใจไปจัดได้นะครับ เสื้อฮูดโกลลันนิ่ง โคตรเฟี้ยว นี่มาหาน้องมาก็ไอตอนตอนนี้อยู่กับมียายแล้วก็มีตาอยู่ใช่ไหมแม่ไม่อยู่แม่ไป
ไปลำ
เป็น เฮ้ยไปหาไปหานั่งชิวๆแถวไหนสักที่หนึ่งนี้หลังพาไปดิ มีไหม
เดี๋ยวลอง
ทุ่งนาหรือตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งอะ
นู่นนั่นจะตรงที่มึงเคยไปโรงเรียนอ่ะแล้วจะมีทุ่งนาข้างทางก็ไปตรงนั้นก็ได้
เออเออ
เออได้
เออไปเอาของไปเก็บก่อน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพาหลังไปนั่งชิวนั่งเล่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนั่งคุยกันสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับทุกคน ไปครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวพาหลังไปนั่งชิวนั่งเล่นนั่งคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้เสียงดังเขาทอดกฐินกันนะครับผมก็เลยเขาลำเออเขาแบบม่วนกันอยู่แล้วก็เออไอ้ยันมันก็เป็นเวของเขาเราไม่ใช่เด็กแถวนี้ไงเลยแบบทำอะไรมากไม่ได้นะครับไม่สามารถเอ่ยปากได้แล้วใครจะน่ะเดินอย่างนั้นเมาปะน่ะ
เขาลำกันดิ เมาทุกวัน
เดี๋ยวไปนั่งคุยนั่งเล่นกันนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอหลังน่าจะมาสามเดือนได้มั้งใช่ไหม
ประมาณ
สี่เดือน
ประมาณเออประมาณสามสี่เดือนทุกคนก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันว่าน้องเป็นไงบ้างนะครับผมคิดถึงคนดูไหมนะ คนคนดูถามหาเนี่ย
ผมเข้าไปดูไลฟ์พี่แทบ
เฮ้ยเดี๋ยวมาซื้อ
เออ
แทบตลอด
บ้านนี้ก็ได้ไหมปาล์ม
เขาขายเหรอ
เขาขายเขาขาย
<laughs> ซื้อทำไม
ยังไกลเลย
เออไกลจัดโอ้แต่แถวนี้อากาศดีเนี่ยไป
มีเรื่องเล่าผีเล่าให้ฟังด้วย
เอาดิ
เพิ่งเจอเมื่อไม่ถึงอาทิตย์ที่ผ่านมา
โอเคได้
แต่งนานยังอ่ะแต่งนานยัง
ไม่ได้แต่ง
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหม
ถามแม่ได้เลย
โอเคได้ได้ได้
โอ้นี่แม่มาประกันยังเชื่อนะ
ไม่แล้วพูดจริงๆอ่ะอันนี้ผมพูดแบบไม่ได้กลัว
ผมแม่ประกันเลย
พูดพูดไม่ได้กลัวส้นตีนนะผมก็รู้สึกว่าเออแถวนี้มันก็ดูแบบอันนี้อยู่อะถ้าแบบคนภายนอกมองนะถ้ายังผมไม่ได้คนแถวเนี้ยผมมอง โอ้ย ไอ้ตัดกันสั่นเอาไม่อยู่อ่ะอ่ะกูพูดจริงๆกันสั่นเอาไม่อยู่อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวให้เราไอ้เรา <laughs> หลังเราเล่าเรื่องให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็มีเรื่องเล่าเยอะใช่ไหมมีเรื่องผีใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องมีไอ้หลังมีแฟนแล้วนะเรื่องชีวิตประจำวันว่าเป็นไงบ้างทุกวันนี้นะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ปิดเทอมเปิดเทอมแล้วตอนนี้นะครับผมกูเจ็ดก็น่ากลัวอยู่นะหลังแถวนี้นะ
ไม่เรา ใช่
ทุกคนดูนี่ดูดิแถวนี้
เหมือนพี่เหมือนพี่รู้ว่าผมเจอตรงไหนอ่ะ
มันก็ดู แถวนี้เลยเหรอ
ก็ข้างหน้าเลยเนี่ยทางโค้งเลย
เอาดิ
ใช่เหรอ
แถวนี้เลยเหรอ
ใช่ทางโค้งเลยเนี่ย
นี่เลยเหรอ
ต้นยูคาต้นสุดท้ายเลยเนี่ย
ทำไมเป็นไร
เขายืนมองหน้าผม
เอ้า
เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากัน
แต่ดูบรรยากาศดีนะแต่ว่ามันก็ดูหลอนๆอยู่แถวเนี้ยมีบ้านคนไหมแถวเนี้ยอุ้ยสัตว์ไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่บ้าน
ดูแถวนี้ก็ดูแบบ วังเวงอยู่
ขนาดเย็นๆนั่นเนี่ย
เออขนาดเย็นๆเนี่ย
ตรงนี้ก็ได้อะใกล้ๆพื้นที่เกิดเหตุเนี่ยอะ
อ่าตรงนี้รถไม่สวนหรอกมั้ง อ่าแถวแถวเออมา อันนี้ก็อยู่แถวบ้านหลังเออคือที่เราขับออกมาเพราะว่ามันเสียงมันดังใช่ไหมล่ะเสียงมันดัง
อืม
ใช่ครับ
ก็ เออนี่บรรยากาศนะครับผมโดยรอบก็ประมาณนี้ อันนั้นเขาตัดหญ้ากันอยู่นะตัดเหมือนบ้านกูเลยวันนี้ป้าพาก็ตัด
เออลงลั่นเลยหมดเลย
อืม เฮ้ยตรงตรงนี้เขามันทำไมมันถึงเป็นเงี้ยมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวกูจะบอกอะไรให้ฟังเรื่องกับนาข้าวเนี่ย
ไหน
เออ
เขาเรียกนาปีกับนาปัง จริง
ก็กูรู้แล้วแล้วทำไม
ก็นาปีอ่ะมันจะล้มนาปังมันจะตั้ง เอามึงลองเฟซดู
ไม่เขาเพิ่งเกี่ยวเขาเพิ่งเกี่ยว
เดี๋ยวพ่อมึงไปดูดิไอ้สัตว์ข้าวเป็นรวงขนาดนั้นบอกเกี่ยว
นี่นี่นี่อัน
ไม่เขากำลังจะเกี่ยวข้าว
เอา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 เรื่องแรกก่อนคือไอ้หลังบอกว่ามันเจอผี
เออ
ใจเจอเจอตรงไหนเหตุเหตุการณ์มันคือยังไง
ก็คือกำลังขับกลับมาจากบ้านพี่ตอนนั้นประมาณ
เออยังไม่ได้ล็อกรถเลย
ไปล็อกไป
มึงก็ล็อกสิ
เอาถือก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยนี่ล่ำไร ตรงนี้ห่างจากบ้านหลังประมาณไม่ไม่ไกลอ่ะไม่ไม่ได้ไกลไม่ได้ไกลมากนะครับเพราะว่าขับเลยไปหน่อยมันก็จะเป็นโรงเรียนหลังแล้วแต่แต่เราไม่ไปโรงเรียนแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยไปแล้วใครยังไม่ดูคลิปก็ไปดูได้นะครับทุกคน
ไม่ไกลมาก นั่นแหละจ้ะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
อ่ะ
ไหนอ๋อเออไม่จะบอกว่าคือไอ้หลังเล่าให้ฟังว่าคือไอ้หลังมันเจอผีตรงนี้อันนี้คือเรื่องแรกนะเรื่องแรกคือไอ้หลังเจอผีตรงนี้เหตุการณ์มันเป็นยังไง
อ๋อ
เหตุการณ์ก็คือกำลังขับกลับมาจากบ้านพี่
ตอนนั้นประมาณกี่โมง
ประมาณสี่ห้าทุ่มได้
โอ้ดึกแล้วนะไอ้เหี้ยคือตอนนี้คือห้าโมงมึงดูบรรยากาศมันคือมันก็วังเวงแล้วนะเว้ยสี่ห้าทุ่มก็คงมืดมาคนเดียวเหรอ
มาสองคันพี่ชายแล้วก็พี่สาว
พี่ชายพี่สาวคันหนึ่งแล้วหลังคันหนึ่ง
ไม่ผมมานั่งกับพี่สาว
อ๋อโอเคอ่ะ
แล้วพี่ชายขับแยก
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วเนี่ยผมก็ขับมาดีๆของผมแหละแล้วผมก็กำลังขับไปแล้วไฟอ่ะ
อ่า
มันแพนไปเห็นพอดี
อ่า
ผมก็มองไป
ไฟแพนใช้คำว่าไฟแพน
มันต้องเป๊ะเลยไงใช่ก็แบบ
อ่าไฟมันส่องไปเห็น อ่าตรงนี้เลยเหรอ
ข้างหน้าฝั่งนั้นเลยต้น
เนี่ยตรงต้นยูคาทุกคนตรงต้นยูคา
ยูคาต้นสุดท้าย
โอ้สองต้นเนี่ยเหรอ ใช่ไหม
ไหนสองต้น
นี่มันจะมีสองต้นเนี่ยต้นหนึ่งต้นสองเห็นไหมตรงหลัง
ไอสัตว์นู่นตรงนู้น
อ๋อเหรอ
ข้างทางไอสัตว์มั่วไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็มันจะเป็นต้นสุดท้ายผมก็มันก็เห็นพอดี
อ่า อ่า
ทีนี้ผมก็เลยแบบบิดไปแล้วผมก็มองมาอีกข้างหลังอีกทีหนึ่งก็มองมาเห็นอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละ
อืม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
แล้วก็ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลย
สองคนเหรอ
ใช่
เป็นเห็นหน้าตาไหม
เห็นก็เห็นแค่ตา
เหรอ
ใช่ที่เขาแบบมองมาหาผมอยู่
เออ น่าจะเป็นอดีตชาติเมียมันหรอมั้ง
ฮะ
ขอโทษครับ <laughs> ไม่ได้
ไอ้ที่ปากไม่ดี
ไม่ใช่ตรงนี้มันเป็นทางเป็นทางผีผ่าน
ไม่ได้ เออเขาไม่ทำอะไรหรอกเขาไม่ทำอะไรหรอกเราไม่ได้ทำอะไรเขาเขาไม่ทำอะไรหรอกใช่ไหมล่ะ
เป็นสารแดง
ใช่ใช่
อ่าอันนี้คือเรื่องแรกแต่ได้ทำบุญไหม
ทำไม
ไม่ได้ทำด้วยอ่า
ก็แค่มา
ช่วงนี้โอเคนะ
โอเคก็ดูแลตัวเองดีปกติ
มา โอเคนะครับผมนี่ดูดิมันสูงเท่าผมแล้ว แล้วเป็นไงไหนเรื่องเล่าเล่าเรื่องให้ฟังนี้เรื่องแฟนอะ
เออ
ก็
ไปเจอกันได้ไงไอ้หลังมีแฟนแล้วชื่อว่า
ไม่
ชื่อไม้นะครับผมมันเขาดูคลิปไหมเนี่ยน้องมันดูคลิปไหมเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้เหรออายุเท่าไหร่แฟน
อายุ
เท่ากันไหมเป็นเพื่อนกันไหม
สิบห้า
อ๋อเป็นรุ่นพี่หลังตอนนี้สิบสาม
ใช่ ใช่
สิบสามแฟนสิบห้าอันนี้เล่นเล่นรุ่นเดอะเป็นรุ่นพี่ในโรงเรียนเหรอ
ไม่
เอาเจอกันนอกโรงเรียนเจอกันในเฟซอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เขาอยู่คนใช่เจอกันในเฟซ
แล้วแล้วเขาอยู่จังหวัดอะไร
ไม่รู้ไม่ถาม
เอาเอาแล้วแล้วเขาอยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่ถาม
มึงคบกันประเภทใดวะแต่คบกันแล้ว
ใช่ไม่ไม่ชอบเสือก
มันไม่ใช่
เข้าใจไหม
<laughs> มันไม่ได้เรื่องเสือกมึงก็ต้องรู้ว่าเขาเออเขาเป็นยังไงเขาอยู่ไหน
ก็คือไม่อยากรู้ไง
แล้วแล้วคบกันนานยัง
อาทิตย์หนึ่งมั้ง
อาทิตย์หนึ่งอ๋อโอเคมันเป็นเพิ่งเพิ่งเริ่มคบกันชื่อแต่ชื่อไมค์แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรแต่อายุสิบห้า
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ โอเคโอเคโอเคแล้วเป็นไงช่วงปิดเทอมปิดเทอมกี่เดือน
เกือบเดือนมั้งประมาณเกือบเดือนอยู่
เกือบเดือนโอเค ไม่มีอันนี้คือตอนตอนนี้ใครถ้าใครจำได้คลิปนั้นนะคือที่เห็นว่าพ่อหลังรอบนั้นแต่ว่าพ่อพ่อตอนนี้พ่อไปทำงานอยู่ต่างประเทศแล้ว
ใช่
ก็เท่ากับว่าที่บ้านมีพี่หลางมีหลางมีน้องไอ้หลางแล้วก็มีแม่อยู่กันสี่คนท่านในบ้านหลังนั้นนะแล้วก็ยายกับตาอยู่อีกหลังนึงนะครับผมก็ประมาณนี้แต่ก็โอเคนะ
ใช่ โอเคก็สบาย
สบายดี นี่ทุกคนใครที่คิดถึงไอ้หลังก็นี่ครับแต่แต่ว่ามันมันไม่ได้ไกลหรอกจากที่บ้านเรามาเราก็มาหามันได้บ่อยอยู่แต่ว่าก็นั่นแหละคือจริงๆอ่ะพี่ไม่รู้ว่าเองแบบเล่นเฟซไหนพอเก็ตไหม ไอ้เหี้ยจักเฟซเหี้ยอะไรก็โดนแฮ็กไปหมดก็ไปติดตาม TikTok ไอ้หลังด้วยลงคลิปอะไรลงคลิปเกี่ยวกับอะไร
ก็เล่นเกมเหมือนเดิม
อ๋อ Free Fire เหมือนเดิมนะ
ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง
Free Fire เหมือนเดิมนะครับผมก็ประมาณนี้ครับทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็เดี๋ยวน่าจะสักพักนึงเดี๋ยวเรากลับแล้วเนาะมีอะไรบอกไอไหมมีอะไรฝากฝากบอกไอไหม
คุย
อ่านี่นะได้ไอดูคลิปนี้อยู่ไอหลังมีอะไรอยากจะบอกนะมีอะไรบอกบอกไอตีไหม
รักนะครับ
อ่าไอตีมาไม่ได้ตีทำรถอยู่เดี๋ยวติดตามอยู่ใช่ไหม
ติดตามอยู่
อ่าไอตีมันทำที่แรกจะมาด้วยกันมีผมมีเจมส์แล้วก็มีตีแต่ว่าไอตีมันทำรถอยู่ก็เลยไม่ได้มานะครับผมก็เลยมาแค่สองคนนะครับ ขออีกคำนึงให้ไอไอไอ
คุย
มันคิดถึงเองนะเว้ย
เออรักก็ได้เออรักรักรัก
เออมัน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 คิดถึงอะมันแบบโอ้โหมันถามหาตลอดเลยว่าเออไอหลังเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
รักเลย
โอเค ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาวันหาวันหยุดอะหยุดนะแล้วก็เดี๋ยวเฮ้ยมันก็ใกล้จะปิดเทอมเออปิดเทอมอีกรอบนึงอะปิดเทอมอีกตอนนึงก็เท่าไหร่ธันวาเหรอเจอกันเดี๋ยวไปปาจีนนะ
ปิดเทอมหน้าก็ได้
ใช่
เดี๋ยวมารับน้องมานะครับแล้วก็ไปอยู่ปาจีนสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไอหยกก็จะมาด้วยน่าจะได้รวมกันก็ได้หาอะไรทำนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ มีอะไรบอกคนดูหน่อยคนดูคิดถึงคิดถึงคนดูไหม ก็นานแล้วนะตั้งแต่ไอ้ไอ้หลังทำ
เหมือน
YouTube กันมาหลายปีแล้วไหม
ประมาณสามสี่ปีป่ะ
น่าประมาณสามสี่ปี
ตั้งแต่ผมปสามอ่ะ
เออน่าประมาณสักสามสี่ปีแล้วนะครับผมตอนนี้น้องมันก็โอเคมาอยู่ที่นี่ก็ตั้งใจเรียนอะไรก็โอเคแล้วแต่ตั้งใจเรียนใช่ไหม
สี่ปี ตั้งใจเรียน
แล้วสอบได้ที่เท่าไหร่ได้ได้ผลสอบยัง
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูอยู่กับแม่
อ๋อยังไม่ดูใช่ไหมเดี๋ยวส่งมาให้ดูด้วยนะ
โอเค
กลัวเหี้ยแน่เลยอะไอ้
น่าจะแย่
น่าจะน่าจะเหี้ยแน่เลยอะ
โอ้ยขึ้นสามได้ขึ้นสามเนี่ยก็ถือว่าเก่งแล้วนะ
น่าจะแย่
เออก็อันนี้อยู่มหนึ่ง
ใช่
ขึ้นขึ้นน้องมันขึ้นมหนึ่งแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันว่าจะเป็นยังไงนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะสักเดือนหน้าแหละเนาะอันนี้มันพฤศจิแล้วน่าเดือนหน้าก็ได้น่าได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วนะครับผมก็ประมาณนั้น ฝากกดไลค์ด้วยครับทุกคน เลยครับ เขาเครียดอะไรปะวะ
เขาดูหมอกเลย
เหมือนเครียดอะโอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันครับไว้เจอกัน อะไรนะ
อะไร
มึงพูดอะไร
เรื่องจริงนาปีกับนาปังกูบอกให้ นาปีมันจะล้มนาปังมันจะตั้งเดี๋ยวเถียงเดี๋ยวเถียงกูอีกไอ้พวก
ไม่ใช่ถ้าอ่ะถ้าที่กูรู้นะเว้ยนาปีนาปังคือนาปี นาปีคือเขาจะเอาน้ำลงแล้วปลูกได้ทั้งปีนาปีคือต้องรอฝนถึงจะปลูกได้
กูรู้แต่นาปีนาปังมันจะล้ม
และนานานา ไม่ใช่นานาปังอ่ะคือนาปังคือมันจะมันจะปลูกได้เพราะต้องเอาน้ำมาลงถ้าที่กูรู้อ่ะมันคือประมาณนี้มันไม่ได้เกี่ยวว่าล้มหรือไม่ล้มไม่สั่น ล้มไม่ล้มไม่เกี่ยวที่ล้มไอ้เหี้ย
นะเนี่ยมึงดูเนี่ยนานาปังเนี่ยกับนาปีเนี่ยใครสูงกว่ากัน
และไอ้สัตว์แล้วมันเป็นเหี้ยอะไรมันถึงเป็นหย่อมๆอย่างนั้น
กันนี่มึงดูสิมันล้มที่ไหนเนี่ยนาปีนาปังเนี่ย
แล้วกูถามว่าแล้วทำไมเขาถึงปลูกเป็นหย่อมๆอย่างนั้น
มันไม่ได้เป็นยอมมันล้ม
ก็มึงดูดิมันมันไม่ได้ล้มทั้งหมดที่ไหนแล้วมึง
เดินมาไอ้สัสมาเนี่ยอันเนี้ยคะนานึงเนี่ยอันเนี้ยคะนานาปังเอ้ยนาปีเอ้ยนาปังเนี่ย
อ่า
อันเนี้ยนาปี
แล้วกูถามทำไมต้นนี้ไม่ล้ม
ก็มันยังไม่โดนลม
เอ้า
เอา
เอ้าเอ้า
เอาไอ้เนี้ยมึงดูดิต้นมันแข็งแกร่งขนาดไหนนาปังนาปีเนี่ย แล้วมึงดูนาปังมันอ่อนแอ
แล้วแต่ เออเออแล้วทำไมเขาถึงปลูกนาปีกับนาปังอย่างนี้
มึงอยากให้มันล้มไหมกูทำให้มา
ไม่ใช่เอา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 
เมื่อเช้ามันยังตั้งอยู่เลย
เออเนี่ยเห็นไหมไอ้นี่ก็เป็นหย่อมเห็นไหม
ก็มันโดนลม
เออน้องมันบอกว่าอะไรเมื่อเช้ามันยังตั้งอยู่เลย ไปไปไปเดี๋ยวกลับกันแล้ว
กลับกลับกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้าน ส่องอะไร
โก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 
นี่แต่อุดมสมบูรณ์จัดเลย
ว่าไม่ใช่นาปีนาปังอะ
มึงยังไม่จบเลย
<chuckles>